สวัสดีครับผมชื่อนายเจษฎากรลอยหานะครับชื่อเล่นชื่อว่าน้องภูมิครับผม
รอแจ้งเกิดมาเลยครับ ถ้าพร้อมแล้วก็หมุนครับ เอาละครับมาฟังน้องภูมิกันก่อนกับขีดอันตรายครับ
ถ้าหากมันลบออกได้ง่ายๆคือไฟใน memory card คงลืมหมดรสชาติความเจ็บตอนที่เกือบขาดใจ อ้ายยังคงจำได้ทุกเรื่องราววันที่เจ้าแลนนำเขา ไป ทิมอายสุดลงห้องให้เกลือกพื้นดินริม ทาง อยากยืนขึ้นซองยามน้องจากไป แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำกว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายจังยัง บ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่มีลมหายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมาจึงรักษาชีวิตมาได้ รอดแบบทุรนทุราย ขีดอันตราย อยากยืนขึ้นซองยามน้องจากไป แต่ก็ยืนบ่ไหว เจ็บหลายยังจำกว่าสิผ่านมาได้ขีดอันตรายบ่ตายจังยังบ่มีเจ้าคอยร่วมทางเหมือนมีเพียงร่างแต่บ่มีลมหายใจ อาจสิเป็นผลบุญทำมาจึงรักษาชีวิตมาได้ รอดแบบทุรนทุราย ขีดอันตราย
<laughs>
พี่รู้สึกว่าหนูอะเหมาะที่จะร้องเพลงแบบพวกเพลงยากๆอะ คือพี่รู้สึกว่าไอ้เพลงง่ายๆอะหนูกลับร้องไม่ค่อยดีแต่ถ้าเพลงยากๆพี่ตั๊กรู้สึกว่าหนูว่า จะร้องดีกว่าอะไรเงี้ยพี่รู้สึกอย่างนั้นเลยนะเออว่ะ
มันสบายสบายคือจริงๆนะพลังเสียงนึกไม่ถึงเหมือนกันนะเขาไม่ได้เปิดปากอะไรมากมายเลยแต่เสียงพุ่งมากเลย
เวลาร้องเพลงแมนแมนอะ
เวลาหล่อด้วยหล่อด้วย
จริง
คือถ้าเกิดพูดเธอเนี่ยอย่าไปร้องเพลงแล้วเธออย่าไปร้องเพลงหล่อๆอย่างเงี้ยบนเวทีอะไรนะแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่าเธอร้องอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวสาวๆก็จะมาติดเธอ แล้วเธอก็จะทำให้เขาอกหักอะไรเงี้ย
แหมก็ถูกนะครับลุงรงค์ร้องเพลงหล่อเกินเดี๋ยวสาวหลงนะคุณภูมิแต่ช่วงหน้าสุดยอดนักร้องอย่างดาวขำมินจะมาโชว์เพลงทิ้งรักลงแม่น้ำเพราะมากห้ามพลาด